ตั้งแต่วันที่สองท่านว่าก็เป็นการเปิดตัวของรถไฟและวันที่สก็ได้เปิดการแลนด์เปิดการจองปีแล้วก็ได้มีหลายคนที่ไปจองปีแล้วก็ได้มีหลายคนที่ไปใช้บริการรถไฟนั้นแต่ก็ยังมีอีกหลายลายคนที่ยังยึดไปแล้วก็ยังบุกจักว่าปีของรถไฟนี้มีราคาเท่าให สวัสดีพบกับทอกตูแช่มือนี้เขาจะพามาบึงปีของรถไฟหรือว่าตัวของรถไฟตั้งแต่วันที่สองท่านว่าก็เป็นการเปิดตัวของรถไฟและวันที่สามก็ได้เปิดการแลนด์เปิดการจองปีแล้วก็ได้มีหลายคนที่ไปจองปีแล้วก็ได้มีหลายคนที่ไปใช้บริการรถไฟนั้นแต่ก็ยังมีอีกหลายๆลายคนที่ยังยึดไปแล้วก็ยังบอกหุจ๊กว่าปีของรถไฟนี้มีราคาเท่าใดและเมื่อนี้เขาจะมา อ่านให้ฟังว่าราคาของปีรถไฟและวก็พามาหจักหกคอคนหูก่อนจะขึ้นรถไฟสั้นเอาไปเบิ่งกันเลยเขาจะพาเบิ่งจากต้นทางจนถึงปลายทางและรถไฟก็มี3ขบวน 1. ขบวน EMU สั้น1 2. ขบวน EMU สั้น2และ 3. ขบวนความไวธรรมดาสั้นเอาเริ่มกันทีจากนครลงเวียงจันท์ไปโพนหง 48หยวนต่อ1คนหรือว่าเท่ากับ86,000กีบนี่คือปีลอด EMU สั้นหนึ่งและต่อมา EMU สั้น2 31หยวนหรือว่าเท่ากับ5 6 0 0 0กีบและนี่ก็คือ EMU สั้น2และขบวนรถไฟธรรมดาเ2้าองหยวนต่อ1คนหรือว่าเท่ากับ40,000กีบแล้วต่อมาก็คือจากนครหลวงเวียงจันทร์ไปวางเวียง EMU สั้นหนึ่งเนเท่ากับ91หยวนหรือว่าเท่ากับ164,000กีบต่อ1คนและ EMU สั้น2ก็คือ57หยวนหรือว่าเท่ากับ1 000, 3 0 0 0กีบต่อคนและสำหรับขบวนรถไฟความไวธรรมดา4 1หยวนหรือว่า74,000กีบต่อ1คนแล้วต่อมาจากนครหลวงจันทร์ไปหลวงพระบาง EMU สั้นหน 1> 1ห,หนึหอยเ่วนหรือว่าเท่ากับสามแสนบามันกีบต่อ1คน EMU สั้น2 1, องหหรือว่าเท่ากับหนึ่งแสกาสปันกีบต่อคนและขบวนรถไฟความไวธรรมดา78หยวนหรือว่าเท่ากับหนึ่งแบพันกีบต่อ1คนต่อมาก,ก็คือจากนครลงเมืงจันไปเมืองไซแขวงอุดมไซ EMU สั้นหนึ่ง 2.46ห,หยวนหรือว่าเท่ากับ4,43แสนพันกีบต่อ1คน EMU สั้นสองหหอยห้วนหรือว่าเท่ากับ2,79แสนกพันกีบต่อ1คนและขบวนรถไฟความไวธรรมดา1 5, น0่งหอยสิวนหรือว่าเท่ากับหนึ่งแกพันกีบต่อ 1, 1คนและอันที่ใกล้ที่สุดก็คือจากนครหลวงเวียงจันท์ไปบอ่อเต็นจาก ต้นทางนคกขั้วรวมจันท์ไปไปลายทางบอเตินก็เท่ากับ2 94, 5, 000, 9ห้อย94หวนหรือว่าเท่ากับ5าแสนกพันกีบตัว1คนนี่คือ EMU สั้น1 EMU งสั้น2 1ห้อย8หวนหรือว่าเท่ากับ3 3 3แสนพันกีบตัว1คน,คนและขบวนรถไฟความว่าธรรมดา1 32ห้อย32หยวนหรือว่าเท่ากับ 2,38,000ีบตัวหนึ่งคนและเฮาก็จะอ่านให้ฟังเขาๆเพียงโทนี้และทีท่ได้อ่านผ่านมาก,ก็คือปีของรถไฟและไผ่ที่ยากเบิง้งหูบตัวจริงที่เป็นต,ตาตระลงคือเฮาขึ้นหูบให้เบิ้งนั้นก็สามารถกดลิงก์ในใต้คลิปนี้ได้มันจะเด้งไปหน้าแฟนเพจและก็มีหูบป,ปีของรถไฟราคาของรถไฟติดอยู่หันหลังจากที่เฮาเบิง้งราคาปีของรถแล้วแล้วเฮาก,ก็ไปเบิง้ง ขอควรหุนจักก่อนจะขึ้นรถไฟขา้ารั้นเอาไปเบิ่งกันเลยและวหุกขอหามหรือว่าหุกขอควรหุนจักก่อนที่จะขึ้นรถไฟนั่นก็คือ 1. ห้ามพกพาสิ่งที่มีคมหรือว่าสิ่งที่เป็นโลหะเป็นอาวุธหรือว่าเป็นวัตถุไวไฟผู้โดยสารต้องติดตามการประกาศเวลากวดปี้กรุณาคือรถไฟก่อนล่วงเวลาหรือว่าก่อนที่รถไฟจะออก ลัวล้อถาในเขตเินแดนความปลอดภัยทึงแทนขื้นของรถไฟ3เวลาขึ้นหรือลงกรุณ่าเลี่ยนแถวเป็นระเบียบบ่ให้ยืนแง่กันือวายืนเบียดกันปล่อยผู้โดยสารที่จะลงลงไปก่อนแล้วจึงยางขึ้นรถไฟห้ามโดดลงทางรถไฟหรือห้ามเข้าไปในเขตทางรถไฟและเหตุสิ่งอื่นๆที่เป็นอันตราย หามเลนไปเลนมาในเวลาที่รถไฟยังบมจอดยุดนิ่ง 4. หามยืนติดประตูหรือว่ายืนตันประตูทางขึ้นทางลงหามดึงหรือว่ากดปุ่มสุกเซินต่างๆที่อยู่ทึงขบวนรถไฟเส้นปุ่มเบกเรกซุกเซินและอุปกรณ์ความปลอดภัยต่างๆเล็ดขาด 5. หาเวลาเกิดอุบัติเหตุหรือมีสภาพความเสี่ยงต่อความปลอดภัย ของผู้โดยสารและขบวนรถไฟต้องฟังคำสั่งหรือว่าคำแนะนำของพนังงานอยู่ทึงรถไฟหักษาความเป็นระเบียบเพื่อให้พนักง,งานได้แก้ไขสถานการณ์ได้ว่องไวหกในสถานการณ์ซุกเซินต้องออกจากตู้ของขอบวนรถไฟสามารถออกได้ตอนขอบวนรถไฟนั่นยุดนิ่งแล้วและใส่คนตีทุบก,กระจกกลัวทุบแหวนเพื่อให้ออกมาได้ และที่สําคัญก็คือเขาต้องฟังสัญญาณหรือว่าคําสั่งจากพนักงานก่อนและที่ได้ฟังผ่านมานั่นก็คือหก้อหูจักก่อนที่จะขึ้นรถไฟและสําหรับท่านใดที่เบิ่งคลิปนี้อยู่หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แลวก็กดซับสไครต์หรือว่ากดติดตามเพื่อเป็นกําลังใจให้เฮ็ดคลิปในต่อไปถ้าหากว่าท่านใดมีวามคิดเห็นใดก็สามารถคอมเมนต์ในใต้คลิปนี้ได้หรือว่าท่านใดอยากให้เฮ็ดคลิปอย่างก็สามารถคอมเมนต์ ถ้าคอมเมนต์นั้นทึกใจหรือว่ามีประโยชน์เราก็จะเอามาฮหดใน EP ต่อไปและสำหรับคลิปนี้สบายดี